นี่ไงมดเห็นไหม อย่าไปฆ่ามันนะ ถ้าเราฆ่ามันหรือบี้มัน มันจะเรียกพวกมา มันจะปล่อยสารเคมี บอกพวกมาเต็มเลยทีเนี้ย เราจะ ฆ่าไม่ไหวแล้ว แต่ตอนเนี้ยผมก็ไม่ฆ่าผมปล่อยมันสงสารใช้เมตตาไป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 ที่อื่นไป ไปไป เนี่ยเต็มเลยมด มันก็ยังไม่ดุนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนตัวหนึ่งกัดหรือว่าลุมมันกัด แล้วมันปล่อยสารเคมีขึ้นมา ทำให้พวกมันรู้แล้วส่งสัญญาณว่า บุกลุย โดนกัดแน่มากันเต็มแน่นี่ยังไม่รู้ตัวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่รู้ตัว อยู่เห็นไหมเนี่ยที่เกาะที่แขนเนี่ยถ้ามันรู้ตัวนะมันกัดเลยเนี่ยขึ้นมาแบบนี้มันยังเช็ดเนื้อเช็ดตัวมันอยู่เลย ดูดิไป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  อย่าเพิ่งไปบอกพวกนะไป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 ที่อื่นไป อ้าวระวัง ระวัง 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 เรียบร้อย ตรงนี้แหละ skinhead